ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีสิงห์น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีสิงห์ ด้านการงาน ระยะนี้มีความสับสน และได้ทบทวนเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง จุดที่คุณอยู่ บทบาทที่คุณได้รับ หรือธุรกิจที่คุณกำลังทำ รู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวเอง มีความคิดอยากทำงานแนวใหม่ค่ะ ด้านการเงิน ช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดี เริ่มมีปัญหาง่ายตั้งแต่ช่วงแรกๆ มีเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายกับเรื่องต่างๆมากกว่าที่คิดไว้ และอาจจะมีเรื่องการใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัวค่ะ แต่คุณก็จะสามารถผ่านวิกฤตได้ เพราะความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณเองค่ะ ด้านความรัก อาจจะไม่มีอะไรแต่เพราะคุณชอบทำตัวเงียบๆ บรรยากาศบางครั้งก็ดูตึงเกินไป ควรรักษาระดับอารมณ์ให้สดชื่น และลดความตึงเครียดลงบ้างค่ะ เพราะคนรักอาจจะรู้สึกว่าคุณเคร่งเครียดมากเกินไป หมั่นไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง สี่จี ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ หรือ add line id at PRvariety.